เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล
หลังจากที่คุณบอยแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ได้ลงมือสร้างบ้านสวนที่เขาจะใช้พักผ่อนในช่วงบั้นปลายของชีวิตจนเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว คุณบอยคิดได้ว่าถ้าหากคนเราสามารถทำประโยชน์เพื่อคนอื่นได้ด้วยก็จะเป็นการดีมาก ไปดูว่าคุณบอยเลือกทำประโยชน์ให้ผู้อื่นอย่างไรครับ
พี่บอยครับหลังจากที่พี่บอยทำให้ตัวเองเกษียณแล้วก็มีความสุขได้แบบนี้แล้วพี่บอยมี
ครับ ครับ
การวางแผนที่จะทำอะไรต่ออีกบ้างครับ
ครับ ที่เล่าให้น้องฮีนฟังในตอนแรกก็คือว่า ความประสบความสำเร็จของชีวิตคนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าตำแหน่งเราสูง
ครับ
ความสุขของพี่บอยอีก ที่จะเดินทางต่อไปของพี่ก็คือว่าเราได้เอาตัวของเราเนี่ยได้เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
เป็นประโยชน์ให้กับใครได้บ้าง และเราก็ถือว่า ถ้าวันนี้เราทำความสุขให้ตัวเราแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ได้ส่งความสุขของเราต่อไปโดยการช่วยเหลือคนอื่นให้เขามีความสุขบ้าง ก็น่าจะเป็น ความสุขที่แท้จริง
ครับ
ที่เราเกิดมาในหนึ่งชีวิตของเรานะครับ
ผมทราบมาว่าพอพี่บอยเริ่ม อ่าเริ่มแบ่งปัน
ครับ
สิ่งแรกๆที่พี่บอยเริ่มแบ่งปันก็คือคนในชุมชนแถวๆนี้ด้วย
ครับ ก็พอเรามาอยู่ใช่ไหมครับ เราเห็นว่า
ครับ
เอ๊ะ ในอนาคตถ้าเราจะต้องอยู่ที่นี่ไปจนกระทั่งเราเดินทางต่อ
ครับ
นะครับ ปัจจัยก็คือว่าที่นี่ไม่มีเมรุเผาศพ นะครับเราก็หาเพื่อนหาพี่น้องหาคนที่เรารู้จักเพื่อนคุณแม่เพื่อนคุณพ่อ
อืม ครับ
เราก็มาช่วยกันระดมเงินมาช่วยทำให้เมรุเผาศพของของที่ชุมชนนี้เนี่ยสำเร็จ
ครับ
เพราะเนื่องจากเมื่อก่อนนู้นเนี่ยเมื่อมีคนเสียชีวิตก็ต้องพาออกไปเผาที่ชุมชนอื่น
อืม
ซึ่งก็น่าเสียดายที่ว่าชุมชนเราน่าจะมีสิ่งเหล่านี้นะครับ
อืม
อันนั้นเราก็โอเค ถ้าเราเป็นอะไรไปเรามีที่ละของเรา
ครับโอ้โฮ
<laughs> นะครับ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ สมมุติว่าเราอยากจะอยู่ในธรรม
ครับ
ในสวนของเราก็พระสงฆ์ก็มาขอปักกลดในสวนของพี่บอยอยู่เป็นเนืองๆนะครับ
อืม
ทุกเช้าก็จะมีพระเข้ามาบิณฑบาต
ครับ
แต่ว่าเราก็เห็นว่าสำหรับชุมชนแล้วเขาไม่ได้เข้ามาอยู่ตลอดเวลา เราก็มีศาลาปฏิบัติธรรม อยู่ที่วัดที่ห่างจากเราไปนี่ประมาณสองกิโลครับ เราก็ไปช่วยกัน
อืม ครับ
ช่วยสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้ให้กับวัดนั้นจนสำเร็จเนี่ยครับ
อืมนอกจากที่จะแบ่งปันในเรื่องของทางธรรมแล้ว
ครับ
ตอนนี้พี่บอยก็ไปเรียนเรื่องของแพทย์แผนไทย
ใช่ครับ
เรียนเกี่ยวกับเรื่องของพลังจักรวาลด้วยเหรอครับ
ครับพลังจักรวาลนี้เรียนแล้ว แล้วก็ช่วยรักษาคนแล้วกับกลุ่มที่ที่ทำงานเรื่องพลังจักรวาลด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่เราก็รักษาให้โดยที่เราก็ไม่ได้คิดสตางค์ของคนที่มารักษา
อืมพี่บอยครับแล้วในส่วนของแพทย์แผนไทยล่ะครับ
ครับ แพทย์แผนไทยก็คือว่าแนวคิดสำหรับตัวเราเองก็คือ
ครับ
หนึ่ง ต่อไปเนี่ยเราจะอยู่ในสวนของเรา เราจะพึ่งพาตัวเองให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่เรามีความรู้เรื่องแพทย์แผนไทยเนี่ย เราสามารถใช้ประโยชน์จากต้นไม้ต่างๆนานาชนิดที่เราปลูกเนี่ย
ครับ
ในการทำยาสำหรับตัวเอง
อืม
คนที่เรารักคนใกล้ตัวของเราแม้แต่ชุมชนข้างเคียงแล้วเราก็สามารถที่จะเปิดคลินิกเพื่อที่จะรักษาชาวบ้านได้ด้วย
ครับ
ในพื้นที่ของเราต่อไปนะครับ
แหม อย่างนี้มันก็ทำให้ชุมชนที่นี่ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
ก็พยายามนะครับแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือการอยู่ด้วยกันการอะไรมีต่างๆที่จะเป็นในอนาคตต่อไป
ครับ พี่บอยครับ ถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งนะฮะที่อยากจะเกษียณแบบพี่บอย เขาควรจะวางแผนกับตัวเองยังไงบ้างครับ
ครับ ได้ครับเราก็ต้องทำงานหนักตั้งแต่เราเป็นเด็ก
ครับ
นะครับ และเราก็ต้องวางแผนเรื่องการที่จะใช้ปัจจัยต่างๆของเราให้บริบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงิน
อืม ครับ
ในปัจจุบัน เงินฉุกเฉินเงินในอนาคตและก็เวลาที่เราจะใช้จนกระทั่งเรา
ครับ
วันสุดท้ายของเรา นะครับ
เกษียณตัวเอง
เกษียณ
จากโลก
เกษียณจากโลกใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นนั่นก็คือว่าเราก็จะต้องมีส่วนเหล่านี้ให้พอเพียงกับการที่เราจะมีชีวิตอยู่จนถึงวันสุดท้ายของเรา
ครับผม ครับผมนะฮะ
นะครับ
แล้วจะมีวิธีการยังไงบ้างครับพี่บอย
ครับอย่างถ้าเอาตัวตัวพี่บอยเป็นตัวตั้ง
ครับ
นั่นก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะเก็บเงินในส่วนของการเป็นเงินสด
ครับ
นะครับคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยจะสอนเสมอว่าทองคำกับที่ดินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของคน
ครับ
นะครับเงินสดคือเงินที่เราสามารถใช้ได้ ในทันที ทองคำเราสามารถมาเปลี่ยนให้เป็นเงินในภาวะที่เราฉุกเฉินในทันที
ครับอืม
นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ดินนั่นคือเงินระยะยาวที่เราสามารถที่จะเก็บเอาไว้สำหรับเป็นเป็นสิ่งที่จะใช้จ่ายได้ไปจนตลอดชีวิตของเรานะครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะ ก็นี่ก็เป็นวิธีการนะฮะ แล้วก็เป็นแนวคิดของพี่บอยนะฮะ ที่จะทำให้ทุกท่านนะฮะ
ครับ
สามารถมี การเกษียณ
ครับ
ได้อย่างสมบูรณ์
ใช่ครับ
นะฮะ อย่างพี่บอยก็บอกว่าตัวเองก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์ในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็น
ถูกต้องครับ
นะครับ ผม แนะนำครับสิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดนะฮะ สำหรับแนวคิดนะฮะ คุณผู้ชมก็สามารถหากันได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยครับ เปิดดู Money Channel เงินทองต้องวางแผนรอคุณอยู่ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บอยมากเลยนะครับ
ด้วยความยินดีครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ นะตอนนี้ยิมขออนุญาต แอบไปเด็ดผลไม้กินก่อนนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับผมไปกันเลยดีกว่าครับ
ดีครับ
เคยสงสัยไหมครับว่าตอนคุณเกษียณจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ ลองมาดูเคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยให้คุณมีเงินใช้ตอนเกษียณกันครับ หนึ่ง เริ่มออมอย่างสม่ำเสมอ ออมตั้งแต่อายุน้อยๆ เพราะยิ่งเริ่มออมช้าเท่าไหร่ การเก็บออมต่อเดือนก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น สอง รู้จักเลือกลงทุน เพื่อให้ได้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อ เช่น กองทุนรวม พันธบัตร หุ้นกู้ หุ้นสามัญ โดยคำนึงถึงผลตอบแทนและความเสี่ยงที่ยอมรับได้ สาม ฉลาดซื้อ รู้จักเลือกซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็น คุ้มค่า และคุ้มประโยชน์การใช้งาน สี่ ฉลาดใช้ รู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัด รักษาสิ่งของต่างๆให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมกับการใช้งานได้นานๆ รวมไปถึงการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม สุขกาย สุขใจ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้ชีวิตในยามเกษียณได้อย่างสบายใจแล้วครับ
คุณผู้ชมครับการเกษียณก่อนเวลาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าในบทสนทนาที่เราได้คุยกับพี่บอยครับมีอยู่ตอนหนึ่งครับที่พี่บอยพูดว่าเขาเนี่ยได้ทำงานนะครับเหมือนกับการทำงานคูณสองนะฮะเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับทำงานได้เท่ากับคนที่ทำงานจนถึงอายุหกสิบแล้วนะครับเขาถึงจะเกษียณได้แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่าโอ้ยการทำแบบนี้นี่มันยากเกินไปมันเปลืองพลังงานเรามากเกินไปคุณผู้ชมลองหาอีกวิธีทางหนึ่งนะครับแบบง่ายๆครับด้วยการเก็บเงินของตัวเองนะครับแล้วก็นำไปลงทุนนะครับในกองทุนหรือว่าจะเป็นการลงทุนด้านหุ้นนะครับหรือว่าการลงทุนด้านต่างๆที่คุณผู้ชมอยากจะลงทุน เท่านี้ครับพอคุณผู้ชมลงทุนและก็เก็บเงินได้ส่วนหนึ่งเงินส่วนนั้นแหละครับที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถเกษียณได้อย่างสมบูรณ์แบบครับวันนี้เงินทองต้องวางแผนลาไปก่อนครับอาทิตย์หน้าเจอกันครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
ขอแนะนำหนังสือคู่มือ เงินทองต้องวางแผน ตอนมนุษย์เงินเดือนก็มั่งคั่งได้ เป็นหนังสือคู่มือนำทางที่จะนำพาชีวิตมนุษย์เงินเดือนให้มีความมั่นคงและมั่งคั่งในด้านการเงิน เพื่อให้เป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง
มาเรามาวันนี้ลงทุนเพิ่มค่าเพื่อให้มีกำไรเก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล